มาเพื่อนๆมาเบิ่งอาต้อยได้หยังมากินจ้ะซื้อมากกว่าสิฮอดบ้านเนาะโอ้ยเย็นเบิดล่ะอาต้อยบ่ได้มากินข้าวกับพี่กับน้องหลายมื้อแล้วเด้อจ้ะเด้อ เบิ่งแต่ว่าต้อยได้หยังมาอาต้อยได้ไก่มาโตหนึ่งจ้ะ เบิ่งเพื่อนๆน่ากินบ่ ได้ไก่อบมาหนึ่งโตจ้ะ ก่อนอื่นเลยอาต้อยก็สิต้องชิมก้นมันเพื่อนๆอาต้อยมักที่สุดเลยคือ ตูดไก่เด้อจ้ะเด้อเบิ่ง ออกไปธุระข้างนอกมาเนาะไปซื้อของเพื่อนๆแล้วก็ อืม เดี๋ยวมากินนำกันจ้ะ ต่อยใส่มือได้เพื่อนๆ น่ากินบ่ตาแซ่บเนาะเพื่อนๆเนาะมาเด้อผู้ใดหิวกับป้อนมือกับมาจ้ะมื้อนี้เอาต่อยไปซื้อของมากับ หิวจ้ะกลับมาฮอดบ้านเนาะไปซื้อของหลายอย่างอยู่จ้ะ เสียงเอาต่อยแหบๆในเด้อเพื่อนๆ เอาต่อยกับสุขภาพบ่ดีมาเป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ น้ำพริกเผาน้ำพริกผัดนั่นแหละจ้ะ เบิ่งเอาต่อยเฮ็ดเอง เอาต่อยก็ไปได้สูตรมาจากช่อง แม่ลุงเนาะครัวกันธรรมนีจ้ะ อืม เผ็ดมากเลย อันนี้ก็เป็นหัวไชเท้าดองกับขิงดองกับปลาดองเองจ้ะ เป็นเดือนแหละเด้นี่ยังบ่เสียเลยแซ่บ อืม เย็นแก้ว มองได้ก่อนเพื่อนๆเอาปีกมันก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไก่อบมินิกับตัวละ เก้ายูโรจ้ะ ถือสามร้อยสามร้อยห้าสิบบาทเนาะ เอากระดาษมาใส่กลางมัน ต้องมาใส่กระดูกมันกลางกระดูก อืมหิว ก็ช่วงนี้เนาะกินไปคุยไปด้วยเพื่อนๆจ้าเนาะ ช่วงนี้เยอรมันก็ ผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นเยอะแล้วจ้ะจริงๆพรุ่งนี้เอาต่อติดต้องไป นี่ค่ะ งานรับปริญญาของลูกชายผู้น้อยเพราะว่า เพิ่นเรียนจบมาแล้วเนาะ ก็พอดี โอ้เขานัดกันไว้ตั้งนานแหละเด็กประมาณร้อยกว่าคนจะสิสิไปรับปริญญามืออื่นเนาะ ก็พอดี มันป่วยเยอะ แล้วก็ คนไปในหันประมาณที่เขาเชิญคนไปเนาะ ห้าหกร้อยคนจ้ะเพื่อนๆ แต่ที่มาปริญญาคือบ้านเขานั่นแหละเจ้าใหญ่นายโตเขาก็มาเนาะมีดนตรีมีหยังมาเล่นกันน่ะ ลูกชายอาต่อยก็เลย บ่ได้ไปจ้ะเพราะว่ามาคุยกันแล้วเมื่อเช้าแหละจ้ะว่า มันช่วงนี้มันระบาดแหละไปในตอนแรกก็ตอนนี้ความมีคนอยู่ประมาณยี่สิบสามสิบคนจากของโรงเรียนเนาะบ่คือว่ามันสิหลายไปนี่ก็เลยตัดสินใจว่าบ่ไปเดี๋ยวเขาส่งใบ เขาเอิ้นใบประกาศนียบัตรบ่ฮะ ส่งใบนั้นมาให้ลูกที่บ้านเนาะบอกว่าหยังลูกหลานมาบ้านเฮาก็ มาถ่ายรูปครอบครัวเนาะใส่สูทมันก็ไปตัดสูทเลยล่ะลูกชายนะอาต่อยก็ไปเตรียมชุดเตรียมหยังเบิด คุณลุงก็เตรียมแต่บ่ได้ไปจ้ะ เป็นอันว่าล้มเลิก ถึงว่าไป cancel เขาก็ต้อง cancel อยู่ดีแหละจ้ะว่าเพราะว่า อาต่อยไปซื้อของกลับมาเนาะ ลูกชายบอกเจ้านายเพิ่นที่บริษัทพระหมู่ว่าน เอ่อลูกชายผู้น้อยอาต่อยเพิ่นเอางานไปส่งที่บริษัทเพราะว่าเพิ่นเฮ็ด โฮมออฟฟิศเนาะจ้ะเนาะเฮ็ดโฮมออฟฟิศว่าช่วงตั้งแต่โควิดมาแหละ เมื่อวานอัน ผู้จัดการเพิ่นก็เป็นหวัดนั่นแหละบัดนี้ลูกชายอาต่อยเพิ่นก็เข้าไปในออฟฟิศแต่เพิ่นก็ใส่แมสเนาะ รู้คือเดี๋ยวหน้าเจ้านายเพิ่นเขียนจดหมายมาบอกว่า ตอนแรกตรวจแล้วเมื่อวานเนี่ยผลผลออกว่าว่า หยัง negative พอมือนี่ไปตรวจอีก positive พี่น้องเป็นบวก เห็นบ่ล่ะเมื่อวานตรวจ เป็นผลลบมือนี่ตรวจซ้ำอีกบวก ก็เลยเป็นอันว่าลูกชายอาตอก็ต้องกักตัวจากลูกชายผู้น้อย ทั้งที่ฉีดยาสองเข็มแล้วเด้อพี่น้องยังติดอยู่ แต่ว่าอาการเขาสิบ่ร้ายแรง คือคนบ่ได้ฉีดแต่คนที่บ่ได้ฉีดวัคซีนนี่สิมีอาการหนักมากว่าอาต่อยเคล็ดเลยจ้ะ อืมน้ำพริกแซ่บ อาต่อยใส่พริกมาหน่อยๆก็เอิ้นพริกกะเหรี่ยงมือพริกเม็ดนิดๆน่ะจะไม่เผ็ดน่ะ อาต่อยใส่กุ้งน้ำด้วยนี่ แล้วก็อาจจะยังเปิดมือบ่เป็นน่าจะจับลักษณะนี้จับเข่าอ่ะจังซี่ใส่นิ้วโป้ดัน เมื่อตอนเฮ็ดได้เบิ่งกับตาเด้อ เพื่อนๆนะตาเพิ่นบอกว่าย่ามแม่ตากินข้าวกับมือนั่นเพิ่นเบิ่งบ่ทันอยากเฮ็ดให้เบิ่งอะนะ <laughs> ตาบอกเฮ็ดให้เบิ่งเทื่อมันจำไว้ ถ้าจำบ่ได้ก็บ่สอนแล้วเนาะ เพื่อนฝรั่งนั่นล่ะจ้ะ อืม ตอนบ่ได้ตั้งสูงๆนะเพื่อนๆก็เบิ่งเอาแน่นี่ธรรมชาติดีเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าต่อยจะต้อง ลองเฮ็ดสูตรน้ำพริกตัวสูตรครัวกันธรรมนีของแม่ลุงเนาะ เดี๋ยวสูตรไว้แล้วจ้ะเอาต่อแต่มากินกับ เนี่ยล่ะหมูย่างเกาหลีเอามาห่อใส่ผักคือเราจิ้มใส่คือสิแซ่บพอต่อยจดสูตรไว้แล้วจ้ะของครัวกันธรรมนีชาแนลเนาะ อืม แต่กำลังคือหาสูตรแล้วว่าจะเอาสูตรน้ำพริกอยู่ใส่เนาะเฮ็ดให้ ต้อนรับแม่ดองอะนะเออนัดแม่ดองมากินข้าวกัน กินแข็งหลาย แฟนเอาต่อยแล้วก็ต้องระวังตัวด้วยจ้ะถึงมาไก่เอาต่อยหลายก็บ่ได้ ว่าหมูเศร้า ลูกซ่าขับรถ พาพ่อไปสุดกาดมาไปหาหมอแล้วไปเอาลูกกระตาแก้วแล้วล่ะจ้ะลูกซ่าขับรถไปให้ ในรถก็บ่ได้ใส่แมสลูกซ่าก็ย่าน เดี๋ยวอีกสามสี่มื้อลูกบอกว่าถ้าเกิดว่ามีอาการไอหรือเป็นหวัด ต้องให้อยู่ในห้องนอนเลยจ้ะ จริงๆมันถามว่าติดง่ายบ่มันก็บ่ง่ายปานใดดอกสำหรับอาต่อยคิดว่านะ ถ้าน้ำลายเขาบ่มากระเด็นใส่ของกินจ้ะ อืม เท่าไหร่เหนียว เราต่อยไปซื้อมาผิดเนอะ แบบที่เขามาห่อของซูชิน่ะ มันออกเหนียวๆหน่อยๆแล้วเพิ่งซื้อมาได้เนี่ยเพื่อนๆ ขออนุญาตกินแป๊บนึงจะหิว เขาเจ้าลิ้นน้ำไม่เห็นแก้วอาต่อยลิ้นน้ำบ่เห็นแก้ว <laughs> ไก่ห่านี่ปกติอาต่อยแต่บ่ค่อยซื้อมากินหรอกจ้ะ อาต่อยว่าก็ใส่เครื่องเทศบ่ค่อยแซ่บอาต่อยมักกินไก่ทอดเกลือแต่ต้องขับรถไปไกล สิบเจ็ดกิโลพุ่น ดูโตลุงเอกกับลุงขับรถเนาะอันนี้เขาเขาทอดเลยเด้อเพื่อนๆเขามักกับเกลือเนาะเกลือทะเลแหละเอาไปทอดทั้งตัวเลยโอ้ย น่ากินมากเลยและอร่อยนะ ตาไหลแนวนี้ต้องหั่นฝอยๆ มักกินแนวนี้บ่ได้จ้ะ ไม่หรอกมันเหนียว เอาต่อยแสบปากเพื่อนๆเพราะว่าอัน ข้างเอาต่อยเป็นหยังเกิน ถึงเหงือกมันบวมนะน้ำมันหนักเนาะเกินเนาะ เป็นมาสองมือสามมือสองมือ มือที่สามน่ะมันมันแตก คุยกับเอื้อยเอื้อยบอกว่าเห็ดเคี่ยวยังใบยะพูเนาะเอาใส่มาเคี่ยวปกติเอาตาของหมูอยู่ว่า ใบยะพูนี่มันซอยรักษาเหงือกเขาได้เนาะ แก้ฟันอักเสบน่ะ ยามเป็นมากกับขึ้นยังบ่ออกเนาะ คุยกับเอื้อยอยู่ เอื้อยบอกให้เคี่ยวไปเอามาเคี่ยวเนาะ เอาแต่ก็เคี่ยวเคี่ยวเสร็จแล้วก็มาดันไว้ฟังเนี่ย คุยไปเรื่อย ว่าเคี่ยวไปน้ำกลืนไปน้ำมันแสบเนาะเพื่อนๆเนาะใบยะพูมันหอมจักบุดนึงแค่นั้นแหละมันได้กินคือเข้มๆข้าวๆเอาแต่ต้องขอ บอกเอ่ยว่าหมูเลยนะ มันแตกออกมาเบิดเลยเมื่อวานเนี่ย ก็ต้องไปบ้วนปากแล้วก็น้ำยาบ้วนปากตามแล้วก็มะเคียวอีก สองใบ หลังจากนั้นประมาณเอ่อชั่วโมงชั่วโมงนึงมะมะเคียวใบหนึ่งชั่วโมงนึงมะเคียวใบหนึ่งหายเลยเพื่อนๆเนี่ย แต่มันก็ยังเป็นแผลอยู่นะแต่มันแตกออกมา ยังแสบอยู่ จำไว้ด้วยผู้ใดที่มีเป็นเหงือกอักเสบนะ ใบยะพูเคี่ยวเลยจ้ะแต่ก่อนแม่ต่อยแล้วก็เคยบอกอยู่ มันรักษากินปากเขานั่นเนาะ ดีนะเอาต่อยที่ปลูกไว้มันยังมีเอ่ยถามว่าใบชะพูที่ปลูกไว้ยังยังรอดบ่หรือตายแล้วบอกโอ้ยังอยู่ ว่าแต่ว่าได้พี่สาวเอาต่อยเมื่อวานเนี่ย ต่อยก็คือยังนั่งปวดจนสมือเนี่ยเด้ ประมาณบ่ถึงสิบนาทีจากเคี่ยวเคี่ยวแล้วก็เอื้อนบอกเอาการเคี่ยวนำเอาแต่ก็เตรียมตะไคร้เกือบไปตัดแล้วไอ้ต้นมันน่ะเอื้อนบอกว่าก้านติดติดใบพอดีมันมีอยู่พอใส่เด็ดเป็นก้านมากเนาะ เคี่ยวตามเข้าไปอีก ทรมานจนไข้ขึ้นมันมันปวดขึ้นสมองเพราะมันเป็นฟันข้างบนเป็นฟันกรามเนาะจ้ะเนาะ แล้วมันมันบวมตรงนี้เหงือกเขาน่ะ นอนสงสัยจะเป็นเพราะต่อยย่ำกินข้าวเสร็จเอาต่อยแปรงฟันเอาต่อยมักเอาแปรงที่ฟัน น้อยๆนะที่สำหรับขัดซอกฟันเนาะ แปรงดูประจักมันจังเป็น ทรมานขนาดจ้ะ อืมแซ่บ โอ้ ลาบไปง่ายอีหลีมื้อนี้ กินนั่นบ่มีส้มตำเพื่อนๆแล้วมันมันแข็งข้อนำเนาะ โอ้จะแซ่บ อืม เบิดจ้าจ้าจ้า จังไดเพื่อนๆแซ่บบ่มื้อนี้อาต้อยก็กินแบบรีบๆเนาะหิวกลับมาจากซื้อของพออาต้อยยังบ่ได้เก็บของเข้าตู้เย็นเลยจ้ะก็ขอบคุณสุกูทุกคนด้วยจ้ะที่มากินเป็นหมู่อาต้อยจนอาต้อยอิ่มเนาะเอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อเพื่อนๆกินร้อนช้อนกลางช้อนเราด้วยรักและห่วงใยจากอาต้อยกุมภาชาแนลสิบสี่เนาะจ้ะเนาะ เฮ็ดในสิ่งที่ฮักจะฮักในสิ่งที่เฮ็ดเฮาสิมีความสุขทุกครั้งเที่ยวเด็ดเนาะจ้ะเนาะคลิปนี้อาต้อยลาไปแค่นี้ก่อนละจ้ะ บ๊ายบายลาไปแค่นี้ว่าซั่น